ถึงแล้ว Yufuin จากที่จอดรถที่เราชอบอันนี้เพราะว่าเดินทะลุนี่เลยครับ เป็นทางลัดไป kinrinlake
ทำไมมันตื้นจัง
เนี่ยสัญลักษณ์ของ kinrinlake
อ๋อ
ปลาตัวเนี้ย โอเคครับ
ครับใช่ไหมฮะ
ปลาคาร์ฟสีทองที่เขาที่อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นสัญลักษณ์
ปลาเห็นยังเนี่ยสีทองทองเห็นลูก
ที่มาของชื่อบ่อมังกรทองเนี่ย kinrinlake เนี่ย ค่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น
มาแล้ว
ก่อนอ่ะหันหน้ามาด้วยสิหันหน้ามาเลยเออหนึ่งสอง
ว้าวปลามังกรทอง
ลืมตาด้วยชูลืมตาด้วยมาแล้วน้องมาใกล้ๆแล้ว
มี 5 ตัวแม่สาม
จริงๆถ่ายตรงนู้นแล้วมองมันก็สวย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยระวังตกลูก
เนี่ยสีทอง เขานึกว่ามีอาหาร
ใช่ใช่
หอมอะไรอ่ะ
หอมไป
แม่มาถ่าย
อุ้ย โอ้ my god
เย่ กับปะ ก่อน
สนุกปี้บ้านสนุกปี้
อ๋อเห็ดย่าง
ชิตาเกะเทมปุระ
ใช่จริง อันนี้คือทางเริ่ม
เราก็ต้องเดินไปทางนู้น
ไม่เป็น
ไม่ได้อุ้ยทำไมดูใส่แว่นผิดด้าน
ใช่ไหม ว่าเขาตั้งใจ
ชูกินอะไรคะ
วานิลา
วานิลาไอติมเหรอ รอรับนะลูก
お待たせしました。ありがとうございます。
ไหนขอดูหน่อย
ขอกินด้วย
ขอดูหน่อย
ขอกินด้วย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ๋อขอทานท่านี้
เอาถ่ายใกล้ๆ
อร่อยไหมคะ อร่อย เอาดิเอาดิ อยากกินพอดีของย่าง ไม้ละ 2,500 เอาไหมเนื้อ A5 แล้วก็ โอเค ไปรอด้านนู้น แล้วก็อันนี้อันดับ2แล้วก็อันนี้ลิ้นอันดับ3
แล้วเนี่ยอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ลิ้นเล็กกว่า
โอเคเอาเลย วันวัน
พี่ลี่จะชิม oyster ร้อน เผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอ
อร่อยมาก Can I try this? This one.
โอ้ yes.
What is it?
It's a beef. อันนี้เนื้อส่วนไหนพ่อ
ไหนครับ
ที่ชิลลี่ทาน
ริบอาย
rib eye.
โอ๊ยมือหนูแข็งเป็นอะไร
ไหนขอพ่อแย่งคำ มันละลายในปาก
So juicy.
How about ตัง
Red. Too big.
โอ้โห
아, 그냥 기본으로
เอา number คอนสึต่อ
เอาไหม
เอาได้ได้
โอ้ซึมไหมว่าอันโอเค one yes thank you เป็นยังไงคะ
กรอบกรอบนุ่ม
แล้วเนื้อเป็นยังไง
นุ่ม
นุ่มฉ่ำไหม
ต่ำ
แล้วไส้กรอกเป็นอ้าวไส้กรอกหาย
อร่อย
เนื้ออร่อยดีได้ข้าวเหนียว
ในด้านผม นี่เหรอ อ๋อหน้านี้เลยที่มีกระต่ายเลยนะ
ได้เดี๋ยวกิน อันเดียวพอน้องเดี๋ยวพี่เอาไปลองแพ็ค
อันนี้ขนมปังอบเองนะจ๊ะ ขึ้นไปทานข้างบนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หอมช็อกโกแลตมาเลยล่ะพอโดนไฟเข้าไป
โอ้มันมีหอม
แม่ลองดมดิหอมช็อกโกแลตแหละ
แบ่งด้วยได้ไหมคะ
ดมสิ พอเจอเตาอบเข้าไป
กินได้ไหมหรือต้องยืนกินที่อันนี้ไว้ให้ทำงาน
ยืนกินนู่น ไหนที่เรียก
หนึ่งสอง
feel คนไทยไปเที่ยวแบบแบ็คคำปอง
เออ จริง
ตุ๊กตาตัวนั้นน่ารักมาก
เขาชื่ออะไรนะ มูชี่
มัฟฟี่
มัฟฟี่มัฟฟี่มิฟฟี่มีไส้ถั่วแดงด้วยค่ะไหนลองดิ
มิฟฟี่ อร่อย
อร่อยแล้วที่สำคัญข้างบนนี้มีห้องน้ำอย่างดีด้วยจ้ะ เข้าฟรี
เออเอาช็อกโกแลต
นี่ thank you
คิว
โอเค thank you สดไหมคะ สดไหมคะ สั่งเลยคุณแม่
아사히 생맥주 있었나 보네. 먹을래?
Fruit market อ๋อ เดี๋ยวพี่ว่าจะกิน soft serve ไอติมมะนาวกับ ซาลาเปาอันนี้ ไหนอันไหนที่เราจะวากิวใช่ไหม
วากิว1,500
เนี่ยเราจะเอาวากิว แล้วก็เดี๋ยวเอา มะนาว แล้วอันนี้สั่งเหมือนกันปะเหมือนกันเลยปะ อ่ะ หมดเลยเหรอ
แบ่ง
แม่ลองเลยเหรอ
แบ่ง
แบบ ซาลาเปาวากิวไข่แดง
อืม
เด็ดไหม สุดยอดเลยอะ อร่อยไหม
ฉ่ำเดี๋ยว
ไหนขอดูเนื้อหน่อยโอ้โห my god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 
อ่ะชิมไอติมก่อน เดี๋ยวละลาย
ไอติมมะนาว ไม่อร่อย อร่อย
เหมือนคล้ายๆเชอร์เบตแต่มันจะมัน
ถึงสักที
ให้รอ
ทำไมอ่ะ
Please wait an hour.
ทำไมอ่ะ
Taking
อ๋อเขาพักกันดิ
a rest time.
อ๋อมีพักกลางวัน
ไม่แต่ว่าเขาอาจจะแขวนไว้นานแล้วก็ได้นะลูก เนี่ยมันจะ จะเอาตัวไหนหยิบเลย
อ่ะ
17,600
17,000ก็2,000กว่าบาท
จริงเหรอ งั้นหนูเอา ป๊าป๊าหนูจะเอาตัวนี้
ตัวไหน
ใหญ่สุดอะนะ กลับบ้านยังไง
กลับบ้านอ๋อหนูจะถือกลับใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว รถสีหนูไม่เอากันเหรอ
860 2
600อันนี้600ชิลลี่นี่ตัวเบลเลอร์600เอง ถูกกว่าแม่ มีแค่ที่นี่เท่านั้น
ก็คือ ตัวที่ใส่แว่นเนี่ย10,000ส่วนตัวเรนโบว์30,000 เยนแล้วในญี่ปุ่นตอนนี้เหลือแค่1 2 3ตัวนี้3ตัวสุดท้าย
อ๋อ
こんな感じね。
ここピアス、ここピアス。
อ๋อเพราะว่ามันมี
ピアス。
อ๋ออะไร limited
ต้มหู
ここほら。
เป็นไงคะ โอ้โห
ตัวใส่แว่น
ว้าว
กับตัวใหญ่
ใหญ่ยักษ์
มีทั้งตัว
เดี๋ยวโชว์ตัวใหญ่ยักษ์ โอ้โห สอยของแท้กันหมดเลย
หนึ่งสองสาม
ดีใจไหมคะ พอแล้วเนาะ เดี๋ยวตาชูก้าบ้าง
ชิชิพอแล้ว
เดี๋ยวของ
ว้าว
อันนี้ของชูก้า
ของแท้ทั้งนั้นเลยชูก้าเอ้ย
โอ้ยจะตก
ว้าว
ให้อนนาเอาอนนาไม่เอาพี่ลี่บอกเอาหนูเอา
หนูเอาแทน
ไอ้แว่นออก
พิลโล่พอพานพอพาน พิลโล่กับ
นี่หลบ <laughs> จากสถานีรถไฟ Yufuin นี่ครับ ร้านข้าวอบ แสนอร่อยในที่สุด ข้าวอบหม้อดินหน้าเนื้อวัวอันนี้เครื่องเคียงแล้วก็ซอส
ควันออกเลยอ่ะ
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่น่ากินมาก
กิน เป็นไง
หอมถ่านมีกลิ่นเหมือนกลิ่นถ่าน
โอเคมีกลิ่นถ่าน อ่ะแม่คนอีกทีเมื่อกี้ถ่ายไม่เสร็จ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอลอง มาไงคะหลังจากกินกันแล้วเราเป็นไง
พอกินเหลือก้นถ้วยแล้วเราก็เทน้ำซุปลงไปค่ะ
แค่ไหนคะ
พอแล้ว แล้วก็ ขูด ขูดข้าวตรงก้นถ้วยออกมาทำเป็นข้าวต้ม
อืม
ก็จะได้ความแบบ เป็นไม่ไหม้ก้นหม้อ
นี่ติด อ๋อเนี่ยที่ลูกซดกันอยู่นะโอ้โหเด็กๆโอ้โห
อ๋อเป็นชาแม่ Black tea
เนี่ยเข้มสุดก็เนี่ยขวาซ้ายซ้ายบนเข้มสุด
Green tea อันเนี้ย top quality มัทฉะ เทลาโต้นะคะ อืม เข้มอ่ะ
อันนี้คือชาเขียวอันล่ำลือ
ใช่ แต่อันนี้สั่งแบบ
ที่ยูฟูอิน กลางกลาง
best seller
กลาง
มัทฉะ3%
อันนี้สาขาไหนครับ
หน้าสถานียูฟูอิน
หน้าสถานี Yufuin เลยนะ
เออร้านนี้ก็ดัง
ไปนี้ก็ดัง ไป <laughs> เอา นี่คือ ไม่หนาวเลยเนาะ
ไม่หนาว
สุด
หนาวแค่มือ
โอ้โห
ใส่ถุงมืออยู่
อ้าว แล้วพาเอาถุงมือพี่ลี่ไหม
ไม่เป็นไร พาเอาถุงมือฉันไม่ใส่
ว้าว อ๋อเอามาเป็นขนมปังแกงกะหรี่
อันนี้ไหมอันนี้แดง หรืออันนู้น
แม่เลือก
ตาหนูดูดิ ล้างให้เลย
พี่กรณ์บอกว่าต้องมีนมข้นสตรอเบอรี่
มี
จะเด็ดมากแต่ไม่ สิ้นสุดภารกิจ Yufuin ดีไหมคะวันนี้
หนาวมาก
หนาวมาก happy ไหมคะ
อิ่มมาก
เย่